ซึ่งบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนโค้ชป๊อปโค้ชพลอยใสโค้ชนนท์โค้ชหมิวมากเนาะซึ่งเขาแบบเออทำได้จริงๆอ่ะเราแบบกด save ความรู้สึกนี้มากแล้วที่สำคัญนะคะ มันเป็นการพิสูจน์ว่าวันนี้โรสโกนะคะก็คือ ซี อี โอ ซี อี โอ พูดอะไรก็คือเป็นแบบนั้นจริงๆ ต้องขอบคุณแบรนด์โรสโกมากๆเลยที่เออได้จัดกิจกรรมอีเวนต์พิเศษแบบนี้ให้กับพาร์ทเนอร์นะคะสำหรับพราวแล้วก็ได้ดินเนอร์สุดพิเศษร่วมกันด้วยค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เกินฝันจริงๆ และวันนี้สิ่งที่ ซี อี โอ ทำให้อ่ะมันเป็นสิ่งที่พวกเราได้แล้วจริงๆค่ะ
อยากบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่เรียกว่าทำแบรนด์ในอุดมคติให้กับเรานะคะ
ก็คือจัดงานเปิดตัวงานรับรถให้แบบอลังการมากๆ ภูมิใจมาก รู้สึกขอบคุณโรสโกมากๆเลยค่ะ ที่เป็นเกียรติที่ทุ่มเทให้กับพวกเราขนาดนี้นะคะ
และเราเองนะครับก็จะทุ่มเทไปกับ Rose Gold เช่นเดียวกัน